สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับ Manop Channel นะครับ ช่วง Manop DIY นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพามาทำความรู้จักกับลำโพงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ออเดอร์ หก นะครับ สองนิ้วนะครับ วัสดุที่ใช้ทำนะครับ ก็จะเป็นแผ่นพาร์ทบูดนะครับ หนาประมาณ สามมิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ หลังจากที่มีเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์ถามมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่ากว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมาวัดกันให้ดูเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ กว้างเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่นะครับ โดยตัวที่ใช้วัดก็นี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าฟุตเหล็กตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กว้างนะครับ ด้านหน้านะครับ อยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ยาวนะครับ ความยาวนะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความสูงนะครับ ความสูงดูนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ เก้าสิบสาม มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็เปิดได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับใส่ดอกนะครับ นี่ครับ วัสดุที่ใช้ทำนะครับ เป็นแผ่นพาร์ทบูดนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ หน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ